この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
สุดใน Mugen แล้ว
ผมว่า มันก็ คงไม่ครับเรียกว่า ทำมาในระดับหนึ่งดีกว่า
แต่คือ Mugen แน่นอน
ใช่ครับผม
หัวใจนี่คือ Mugen
ใช่ครับ
มีนอกลู่นอกทางไหม
นิดหน่อยบางชิ้นครับที่
นิดหน่อย
Mugen เขา ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะได้เป็นแบบเป็นของที่มันแบบ ไม่ใช่ของเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผมกันชนตัวเนี้ยผมเห็นคนใส่น้อยมากนะ
ครับผม
แต่ดูพอดู detail แล้วมันเหมือนเยอะนะดู มี เหมือนแยกชิ้นมาพี่ diffuser เนี่ยหรืออะไรขนาด
ตัวนี้แยกครับแยกได้
แยกได้
ใช่ครับ
มันใช้อะไรยึดกาวเหรอพี่
เป็นน็อตครับน็อตอยู่ข้างในครับใช่ครับ
เป็นน็อตอ๋อน็อตอ๋อน็อตข้างในยึดเลยก็เลยไม่หลุด
ใช่ครับ
สปอตไลท์
ใช่ผม
ถามจริงพี่ตอนแรกออกมาชอบไหม
ต้องบอกงี้คือตอนที่ผมทำอ่ะ คือตัวนี้มันจะมีกันชนตัวเนี้ย
กี่ gen
สมัยแรกอ่ะ ผมคิดว่ามันมีตัว96เพราะเมื่อก่อนเห็นแต่ตัว96
อ๋อ อันนี้ผมถามนะ96ผมไม่รู้เรื่อง96
แล้วมา
98 อะไรเองคือยังไงพี่เผื่อคนดูอยู่
ครับผม มันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างบางคนที่เขาชอบแปลงหน้าอย่างเงี้ยอันนี้พื้นฐานของเดิมก่อนเลยนะมันก็จะมีต่างกันที่แก้มไฟหน้าฝาโปร่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะอย่างบ้านเรา EK 3ประตูเอ้ยไม่ EK 4ประตูอ่ะมันคือ96ป่ะ
บ้านเราก็มีทั้งสองครับก็มีตัว 96 99 เหมือนกันทั้งคู่ก็คือหน้าเหมือนโฉมแรกกับโฉมสองอะไรเงี้ยผม
อ๋อ ต่างที่กันชน
ต่างกันที่กันชนไฟหน้าแก้มฝาโปร่งอะไรเงี้ย
คิ้ว ไฟห น้าใช้ด้วยกันไม่ได้พี่ต่างกันยังไง
ไม่ได้ครับ
อันนี้คือไฟหน้าอะไรพี่อ่ะ
ตัว 99ครับ
ก็คือตัว minor
เป็นตัว minor บ้างกันดีกว่า
แล้วตัวนั้นน่ะจะเป็นยังไง
เราก็อาจจะแพนไปดูเดี๋ยวนะ
มีไหม ไม่เป็นไรมีปะ
หน้าตัวของพี่ใหญ่ครับอย่างหน้าอันนี้จะเป็นหน้า96ลอง
อ๋อ
สังเกตดูจะเห็นไฟหน้าไหม
ไฟนิดนึงโหใช้มันเหมือนถ้าดูผ่านๆนี่คือเหมือนใช้ด้วยกันได้
ผ่านๆจะคล้ายกันครับใช่จะใช้ด้วยกันไม่ได้
เข้าใจแล้วคือต่างกันที่ไฟ
อาจจะมีไฟมี
แล้วก็กันชนก็ใช้ไม่ได้เพราะถ้าไฟมัน
ไม่ได้ ครับทีนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าชุด part ชุดนี้มันมีแต่96
แล้วไงพี่ มี99ด้วย
แต่พอดีมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาบอกมันมี99นะผมก็บอกว่าผมก็ยังเถียงกับเขานะตอนแรกมันไม่มีนะ
ไม่ค่อยเจอ
ผมไม่เห็นจริงๆ จนผมไปเปิดดูแคตตาล็อกดีๆมันมีคำว่าขาย999อยู่แต่ไม่มีรูปในอินเทอร์เน็ต้เลย
โอ ยเลยได้มาได้ไง
ผมก็ได้มาจากทางญี่ปุ่นแหละครับตัวนี้
อ๋อญี่ปุ่น
ทีนี้
ประมูลหรือว่าเซียงกงบ้านเราเอง
ใช่ประมูลครับ
ประมูลมาโหยังเจออีกนะ
ทีนี้ มันไม่เจอเลยจริงๆผมเคยเห็นอันนี้ส่วนตัวที่เคยเห็นนะฮะ ประมาณสัก5อันนะ ในโลกเนี้ยที่ผม
ในโลกเลย
อันนี้ที่ผมเคยเห็นนะ
เฮ้ยเมืองไทยอะ
อะไรนะฮะ
เมืองไทยอะพี่
เมืองไทยผม
มีพี่คันนึง
ผมเคยเห็นคันหนึ่งนะ
สอง
แต่นานมากแล้วแต่ไม่รู้ตอนนี้เขาไปอยู่ไหนแล้วนะนานมากแล้วครับแต่เราตัว99นะครับตัว96ก็จะเห็นอยู่หลายคันอยู่
อืม ผมชอบขนาดนะผมก็เลยดูมันแปลก
ครับผม ขนาดนี้ก็จะมาในชุดเลยครับ
ๆอืมสวยสวยพี่
ครับผม
แต่ส่วนมากคนก็จะไปเล่น Spoon หรืออะไรอย่างเงี้ยพวกอย่างนั้น
ใช่ คือตอนแรกถามว่าสวยไหม ผมพูดตรงนะผม
แปลกๆใช่แปลก
รู้สึกว่ามันแปลกดี ผมมองว่ามันแปลกดีอะไรอย่างนี้มากกว่า
พอดูนานเริ่มมีเสน่ห์
ใช่อะไรประมาณนั้นฮะ
นี่
พอมันแปลกเสร็จแต่พอเอ้ยมันรวมชุดกันมันก็ ผมว่ามันก็ดู
ดู mix and match
เข้าทีนะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคอครบชุดของมันอะไรเงี้ย
เครื่องนี่ทำเต็มเลยนะ
เครื่องนี่ก็ เรียกว่าเป็นเครื่องทำระดับหนึ่งครับใช้งานอะไรได้เลยประมาณนี้
อันนี้เป็น K อะไรพี่20 24หรือไงหรือว่า
ตอนนี้เป็น24ประกบ 20
24 อ๋อท่อนล่าง24ประกบ20
ใช่ครับ
DC5 หรือ FD2 เนี่ย
ตัวนี้เครื่องจะเป็น FD2 หมดเลยครับ
โอ้โหพี่เล่นตัวท็อปเลยนะ
คือจริงๆเดิมทีอาจจะไม่ใช่ FD2 แต่ว่าอะไหล่ตอนนี้ผมทำ
ใส่ FD2
เป็น FD2 หมดแล้วใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟืองเกียร์หรือเรื่องอะไรอย่างนี้ก็เป็น FD2 หมด
FD2 หมดเลย
ใช่ครับผม
ผมก็ดูหน้าเหมือน FD2 ก็เลยดูแบบถามดู โอ
คอยดี้อย่างเงี้ยแล้วเอาของ FD2 มาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ กองยังเป็น FD2 เลย
กรองยังเป็น FD2 มาเลย
ผมก็ว่าแล้วน่าจะเป็นก็เลยถามดูว่าเป็นเครื่อง FD2 ใช่ไหมพี่
<laughs> อะไรประมาณนั้นฮะใช่
อืม ขับดีขับมัน
ก็เรียกว่าขับสนุกแล้วกันครับอาจจะไม่ได้แบบไปปลายเหมือนเทอร์โบแต่ก็เป็น
มานี่แบบว่า
NA ที่ขับสนุก
แต่แรงกว่า B ชัวร์
ไม่ว่ากันดีกว่า B แรงๆก็มีเยอะ
เฮ้ยแต่ผมขับไม่หมายถึงว่าถ้าแบบว่า step แบบว่าบ้านๆแบบว่าสต็อกจากโรงงานผมว่าขับมันกว่า B นะรอบท้อกันมาเยอะ
ใช่ครับเพียงแต่ B ผมยังมีความรู้สึก
มัน B มัน
ผมชอบเสียงของ
เสียงใช่
B สนุกกว่า
เสียงมันจะเป๊ะแต่นี่มันจะแบบว่ามัน
ไอ้นี่มัน
มันจะ
ค่อนข้างอื้อๆอ่ะ ผมรู้สึกมันอื้อๆในหูอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยขับ K แล้วมาขับ B เอ๊ะเทคเปิดยังวะ
ใช่ใช่มันไม่รู้เลยว่านี่คือเอ้ย
จะเป็นอย่างนั้น แต่มันเปิดมันจะดึง
นี่คือ VTEC แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อสงสัยอยู่นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย แต่ขับแต่ถามผมอะผมตอนแรกผมก็ชอบ B นะพอไปมาขับทางไกลขับเล่นอะผมว่าเครื่อง K นี่แบบ
เคค่อนข้างขับสบายด้วยความมัน 6เกียร์ด้วยนะมันก็เลยแบบ
ขับสบาย ไม่ต้องเชนเลยเดี๋ยวกดเติม
ใช่ ยาวๆไป torque ดีอะไรเงี้ยด้วยซีซีมันเยอะอะไรเงี้ยครับก็เป็นตัวเลือกที่ดี
torque ดี โอ้ แล้วก็วางใน EK นี่คือหลายคันนะวางขับดีเลยนะ
ใช่ครับ ก็ ตัวนี้ให้ทางอู่ฟูเพื่อนผมบางก็จะเป็นการที่ว่าเราจะไม่ใช้แท่นเครื่องสำเร็จรูปเพราะผมต้องการให้เครื่องมันยกสูงขึ้น
อืม balance อ๋อเพื่อหลบแข้งใช่ไหมพี่
เพื่อให้แคร้งมันไม่แตกเวลาที่แบบเราเจออะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ เพราะส่วนมากเวลาเครื่องวางเนี่ยแข้งชอบอยู่ต่ำ
ใช่ครับอันนี้ก็คือสร้างแท่นเครื่องขึ้นมาเองหมด
แล้วเนี่ยท่ออะไรพี่
อันนี้คือตอนแรกทำไว้เตรียมต่อ intake
อ๋อ intake
แต่ว่าไม่ได้ต่อทักที
ก็เลยนี่เลย
<laughs> ก็ปล่อยโล่งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ห้องเครื่องสวยนี่ดูเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอ่ะ
นี่
นี่ข้างหน้าแล้วมีอะไรพี่ล้อ MF10
ล้อ MF10 ครับใช่
ทำไมสีไม่เหมือนกับปีนู้น
จริงๆแล้วตัวล้อผมอาจจะสีไม่เหมือนเพราะว่า
ทำสีพี่
ทำสีใช่ครับแล้วก็
อ๋อ
ด้วยความที่การทำสีอ่ะมันไม่สามารถที่จะชุบได้เหมือนของเดิม
ปั๊มเบรก ของโรงงานอะไรมันดีสุด
มันก็ ใช่ครับ ก็มีข้อดีอยู่อย่างเดียวคือ อยากขับไปไหนก็ขับ
<laughs> ใช้งานนี่ใช้งาน
แล้วถึงเวลามันถลอกมันเป็นรอยก็ไปเก็บสีได้อะไรเงี้ย
ผมถามเลยพี่เบรก Mugen เป็นไงดีไหม
ครับผม ดีในระดับที่น่าพอใจเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับ
ก็คือมันเป็นปั๊มเดิมแต่คือใหญ่ใหญ่ขึ้น
จริงๆแล้วไซส์ของตัวปั๊มอาจจะเป็นปั๊มพวก EP3
ใหญ่ขึ้นไป
A 2000 ก็คือใหญ่กว่าตัว EK9 เดิมๆก็หายากแล้วก็จะได้เรื่องของจานที่เป็นจานซอร่องแล้วก็มีตัวระบายความร้อนเป็นรูๆ
แต่หายากนะ โอ้โห นี่ สาวก Mugen ทำไมคันนี้มีซันรูฟอ่ะ
คันนี้มีซันรูฟเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยเวลาขับไปต่างจังหวัดเงี้ย
อีกแล้ว ชอบเปิด
ก็เปิดรับลมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วนี่หาง Mugen
ใช่ครับผม
โอ้แล้วข้างขาขอนี่กันชนก็จะเป็นอย่างนี้
กันชนหลัง Mugen ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับใช่ครับ
ออกแนวฉีกนะช่วงนั้น
ใช่ครับก็เรียกว่าบางคนก็รู้บางคนก็เรียกว่าปลากระโห้อะไรเงี้ย
ถ้าชอบก็ชอบเลยถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย
บางคนก็รู้สึกว่ามันแบบ มันเวอร์อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คิดอย่างนั้นนะ
ไม่ก็ตอนนั้นมันก็คงออกแบบล้ำๆอ่ะ
ใช่
ผมว่าเจนนั้น ดูข้างในนะพี่
ได้ครับ
มาดูข้างในครับ อ๋อหัวเกียร์ก็เป็นตัวใหม่นะ
ใช่ครับผม
นี่มาสนุกกันครับ ตอนแรกคิดว่ามาถ่ายไม่เยอะโอ้โหรถเยอะนะเนี่ย อ๋อดิฟฟี่ตัวใหม่ด้วย
ใช่ครับเพื่อว่ามันจะได้ลิงก์กันหมดครับ
ลิงก์กันหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้สไตล์ mix and match นี่ใครดู
ก็จะเรียกว่าอันไหนที่เราชอบแล้วก็นำมาใส่เลยครับผม
ใส่เข้าไป โอ้พวงมาลัยแพงนะเนี่ยมิกกี้เมาส์
เพราะว่า <laughs>
พี่เชื่อป่ะแต่ก่อนผมขับแจ๊สมีคนให้ฟรีนะ
ใช่เมื่อก่อนผมจะบอกว่าผมได้มาอันนึงอ่ะ
ใช่
5,000ขายไปได้แบบ 8,500ผมโคตรดีใจเลยนั่นน่ะ
ตอนนั้นอะ เอาไหมน้องพี่มีมิกกี้เมาส์
เออ
เอาไปใส่เลยไปใส่เลย ตอนนั้นอยากย้อนกลับเวลากลับไป
ใช่เก็บไปแล้ว10 วง
ไม่น่าเชื่อตอนนี้แบบโอ้โหใครจะไปรู้
ใช่แพงมากครับ ตอนนี้ก็เป็นแสนเรียบร้อยแล้ว
นะยิ่ง อะไรนะ แป้นครบส่วนมากก็จะขาด
ใช่ก็จะมีนวม
มีนวม
ส่วนใหญ่จะขาดนวมกันเนี่ยแหละครับใช่
ดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้กันดีกว่าดูใกล้กันดีกว่ามา ปกติไม่ค่อยมีใครเอามาใส่นะเหมือนจะแขวนอยู่บ้านกันผมเห็นนะ
<laughs> ผมชอบแบบ คือเราซื้อมาเราอยากจะได้ใช้มันอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ครบ เบาะเลคโคโล EP3
ตัวนี้เป็นเรปแรปเตอร์ครับ
คันนี้คือ ผมถามคันนี้คือ
ครับผม
อันนี้ body อะไรพี่
อันนี้ body หมายถึงว่า
EK9 ป่ะหรือ คันนี้
ทำขึ้นมาใช่ครับใช่ครับ
EK9 mix and match เลย
คือตอน
ไม้ Mugen ด้วย
คันนี้อยู่กับผมมานานแล้วผมเลย
รัก
อยากให้มันแบบ เดินหน้าต่อไปแต่เราก็ชอบทรงนี้เราทำยังไงดี
แล้วก็ขับอยากขับด้วยอ่ะ
เราก็เลยนั้นทางนั้นก็เป็นทางออกที่ดีครับก็เลยทำขึ้นมา
สวยสวยสวยไม่ค่อยเจอคนใส่เต็มเต็ม โอ้โห
ตัวนี้ที่ผมใส่เกจเพราะว่ามันเราใช้ AM คุมครับ
นะก็เพราะวางเครื่องก็ต้องหากล่อง
ใช่เราใช้กล่อง
แยกเลย
AM เสร็จไอตัว AF มันจะคุมไอตัว closed loop ได้
อากาศคุ้ม
แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับเป็น closed loop หรือ open loop ได้ในตอนที่ใช้งานเลย
อ่ะเดี๋ยวถามสุดท้าย
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างพี่กับเผื่อใครอยากวางเค
อยากวางเคถ้าให้แนะนำก็คือโอเคถ้าโจทย์อ่ะคือ ขับใช้งานหรือว่าขับทางไกล
อ่า
ขับสนุกผมว่าก็เป็นคำตอบที่ดีแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการวางเคอ่ะมันมีหลายงบประมาณ
ใช่ ไม่ใช่เครื่องอย่างเดียวแล้วจบนะ
มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราไปเห็นเครื่องแค่แสนกว่าเฮ้ยเราวางเคดีกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้น detail ของมันอ่ะเวลาวางจริงอ่ะผมบอกได้เลยมันปิ้นเยอะและยิ่งถ้าอยากให้มันสมบูรณ์อ่ะ
เป็นเยอะ
มันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก
ผมโอเคง่ายผมบอกเลยว่าไม่ใช่เครื่องเดียวต้องเตรียมไว้ประมาณ 3-4
ผมว่า3เป็นขั้นต่ำนะ
3 ขั้นต่ำ
3ขั้นต่ำให้ออกมาแบบสมบูรณ์นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
นะ กล่องเกิ่งเครื่อง
กองเกิงเครื่องว่าแบบวางดีๆอ่ะไม่ใช่วางแบบออกไปแล้วก็ไฟโชว์ขับอึกอักอึกอักอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
แต่เดี๋ยวนี้คนวางเก่งเยอะนะผมว่ามันวางกันเยอะ
ก็เรียกว่าวาง
ดีกว่ารุ่นแรกๆอ่ะ
ใช่ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็มันก็มีอะไรสำเร็จรูปมากขึ้น
ใช่เมืองนอกอะไรก็มี YouTube เปิดดูได้เลยคุณอยากได้
ใช่
step ไหน
ใช่ครับเรียกว่ามันก็ง่ายขึ้นแต่ยังไงงบประมาณก็ไม่ถูกอยู่ดีบ้างงั้นดีกว่าก็ต้องกำเงินไว้เยอะๆนิดนึงจะได้
มีส่วน ใช่ แต่เดี๋ยวนี้คนมาวางเคขึ้นเพราะเครื่อง
สบายใจ
B มันแตะๆกันเลยนะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็น body เก่าอะวางบีมันอาจจะ จบในราคาที่ถูกกว่าแล้วขับได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับก็ให้ดูปกติจะเป็น DC5 คันนี้คือล่อ FD2 เลย
<laughs>
สวยสวยสวยแล้วก็ FD2 เต็มจะทำอะไรเพิ่มไหมพี่
สำหรับเครื่องก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วอาจจะแบบจุกจิกจุกจิก อาจจะเปลี่ยนนู่นใส่นี่อะไรเงี้ยก็แค่นั้น ที่เล็งๆไว้ก็อาจจะแบบ เอาฝาวาล์วมาใหม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย
นี่ใช้ของแบรนด์เนมหมดนะ
ใช่ครับ
อ่ะยังมีเวลาสุดท้ายว่าจะปิดคลิป เรามานั่ง EK9 ปกติจะเป็น DC5 อันนี้เป็นร่าง FD2 อ่ะเดี๋ยวเรา bye bye พี่กลับแล้วครับ เจอกัน เหมือนสนิทกันเลย <laughs> สวัสดีครับพวกพี่ครับ เขาเริ่มกลับกันหมดแล้ว
สวัสดีครับไป เปล่า ไปลองนั่ง
ผมไปนั่งเล่นพี่
กลับกันหมดเลยยังไม่กลับเดี๋ยวกลับมาตรงนี้
อ่ะ น่าจะเป็นคันสุดท้ายที่เล่นวันนี้มางาน Mugen ขอนั่งหน่อยนะ
ครับผม
นี่ครับ เหมา โอ้โห ฟังเสียงเคกันดีกว่า เสียงอะไรพี่อ๋อกล้อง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 
อ๋อกล้องครับกล้อง
นึกว่ามีระบบ AI
อ๋อไม่มีครับพี่
เปิดแอร์ได้ด้วย
เปิดได้ครับผม
โอ้โห
<laughs> แอร์เย็นด้วยนะ
เย็นเพลงเพราะ
ใช่ อ่ะ
ต่อ
ไปทางไหนเอ่ย
นี่โอ้โห
ทางนู้นเนาะ
ได้พี่ออกโน้นเราก็ ขอร้องหน่อยปกตินั่งแต่ DC5 EK9 DC5 EK9 K20 24 K23 อันนี้เป็น K20A FD2
ใช่ครับ ไป
สีแดงเยอะเหมือนกันเนาะ
ทางนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองใช่ครับพี่ออกซ้ายยูเทิร์น ดูจากจูนแล้วรถนิ่งนะ
นิ่งครับ
นิ่งนะดูรอบถ้าดูไม่ออกเหมือนไม่ใช่วางเค นี่
เดี๋ยว warm มาหน่อยนะ
warm มาหน่อยไม่ต้องรีบพี่ warm
ให้ความร้อนขึ้นหน่อย ออกซ้ายนะ
เดี๋ยวเราไปลองใกล้ๆครับไปกับอยุธยา
ใกล้ไปนิดนึง
<laughs> ดีนะพี่เขาช่วยไม่งั้นเล่นเงียบเลยนะ นี่ใช้งานง่ายเลย ดูไม่ได้ขับยากนะ
ไม่ขับยากครับผมคลัตช์ผมยังเป็นคลัตช์เดิมนะ
อ๋อลองดูดิคัดเดิมเอาอยู่ใช่ไหมพี่ไม่ลื่น
มีบ้าง เรียกว่ามีบ้างดีกว่ามันคงไม่ได้จับดีแบบว่าเหมือนคลัตช์ซิ่งนะแต่ว่าเราก็ได้แลกมาเรื่อยความแบบใช้งานง่าย
คลัตซิ่งนะ เดี๋ยว บอกก่อนเวลาเลือกคลัตช์ไม่ใช่คุณเครื่องเดิมแล้วเอาคลัตซิ่งก็ขับยากนะ ดูแรงม้าด้วย
ใช่
แต่บางคนก็ชอบเสียงกุ๊กกิ้งกิ้ง
ใช่มันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะมีอารมณ์แบบ ซิ่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ วันนี้มา Mugen นี่คือรถแต่ละคันนี่คือ ดูเดิมจ๋าทุกคันเลยนะ คันพี่ที่ห้องเครื่องน่ากลัวนะแต่กูดูว่าโอ้โหขับแบบใช้งานสบาย
<laughs> จริงผมขับแบบ ไม่ได้ แต่มันก็โอเคนะขับสนุกนะ
ใช่
เดี๋ยวถ้ามันมีพื้นที่
ได้
เดี๋ยวตอนมันต้องวนกลับใช่ไหม
น่าหรือไม่ข้ามสะพานก็ได้พี่ผมเห็นเมื่อกี้ไม่ได้ข้าม
พอมี
ฝั่งนู้นรถเยอะเราวางไปคุยเรื่อยๆ
ได้ครับ
feeling เป็นไงพี่เผื่อคนอยากวางเค ผมเจอมีหลายคันนะทั้งวางจบไม่จบสุดท้ายถ้าวางจบนี่ใช้ยาว
ใช่ครับ คือ จะบอกว่าเหมือนซื้อหวยมันก็ไม่ใช่อ่ะมันต้องศึกษาก่อนอะว่า เฮ้ยคนนี้เขาวางจบจริงหรือเปล่า
ๆใช่
คำว่าจริงในที่นี้มันก็แล้วแต่คนอีกเพราะถ้าเกิดแบบบางคนเขาวางมาเขาแทบไม่ได้ใช้อ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจบหรือเปล่า
ใช่ ใช่
แต่โอเคอย่างของผมนี่ผมเน้นก็บอกจริงๆว่าผมก็ใช้งานจริงนะ
ใช้งานจริงเลย
ผมขึ้นเขาไปภูทับเบิกไปเชียงใหม่ผมขับไปเลยนะรถคันนี้
แต่ผมบอกก่อนว่าขับเค ถ้าเทียบกับบีเอาส่วนตัวนะผมว่าเคไม่ค่อยเหนื่อย
อ่าใช่เพราะว่า torque ดีอย่างเวลาขึ้นเขาเราดึงสองขึ้นยาวๆก็ยังได้เลยใช่
สบาย สวยสวยสวย อ๋อมีตกปลามีอะไรด้วย นี่ครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานจริงนะแอร์เย็นไม่หนวกหู
ใช่ครับ ก็ถือว่าทำได้
อ่ะแนะนำหน่อยเผื่อใครอยากวางพี่วางที่ไหนอะ
อันนี้ผมวางที่อู่เพื่อนผมก็เป็นอู่ครัวครับ Yellow Lab garage
Yellow Lab อ๋อ
อยู่ซอยสามัคคีครับ
Google ไอ้ Facebook ก็เจอนะ Yellow Lab
Yellow Lab เจอครับ แต่ก็คือเขาอาจจะแบบงานเยอะนิดนึงก็ลองคุยดูว่า
อ๋อ ได้ โอ้เพื่อนเลย
เขาแบบ
ได้ไหมเอางบมาคุยดีกว่า
มีเวลาไหมอะไรเงี้ย มีทางกลับปะ
ไม่ได้กลับข้างหน้า
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ข้างหน้า ถ้าอย่างนี้ของพี่จบประมาณเท่าไหร่อ่ะผมอยากได้แบบเนี้ย
เอาจริงๆตัวเลขถ้าไม่รวมของแต่งผมว่าประมาณสัก400,000 กว่านะ
ก็สีนั้นก็ได้แล้วกำเงินไว้
ไม่ ไม่รวมของแต่งนะต้องบอกก่อนของแต่งของเดิมที่เบิกใหม่เนี้ย
ของแบรนด์เนมเอาสวยอ่ะ
ถ้ารวมตอนนี้น่าจะมี700,000 700,000 800,000
ผมเห็นบางคันเคแบรนด์เนมนี่เป็นล้านนะ
อันนี้ออกได้นะ
อ๋อได้พี่ลองดู
ลองดูไหม
ได้เลยเอาปิดกล้องก่อน โอ้โห โอ้โห นิ่งอ่ะเบรกก็อยู่นะ เนี่ยคือรถทำจบ feel ประมาณเนี้ยลองดูถ้าคันไหนแบบว่าฉกๆเนี่ยไปแก้อาการนะ
<laughs>
ออกตรงเลยอ่ะ
พอได้นะ
ได้พี่โอ้ยผมนั่งไงผมชอบนะมันไม่อันตรายพี่ เขาบอกเสียงเคก็อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เสียงบีก็คือแป๊ด
แต่เมื่อกี้มันก็จะมีคลัตช์ลื่นหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นคลัตช์เดิม
ใช่ครับเดิม
แต่ก็คืออย่างที่บอกมันก็ตอบโจทย์เราแล้วโจทย์เราคืออะไรโจทย์เราคือใช้จริงเราก็อย่าไปหาทำเอาคลัตช์ซิ่งมาใส่ <laughs> เออก็เคยใส่ครับตอนบีผมก็เคยใส่แล้วแบบผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ อะไร เหนื่อยรถติดอ่ะ พอรถติดผมเหนื่อยนะโอ้โห
แล้ว แล้วจริงๆผมก็ขับไปหลายที่ไงอย่างแฟนผมทำงานในสุขุมวิทเงี้ยโอ้โห
ในเมืองนะ
เหยียบคลัตช์เป็นร้อยร้อยหลายๆร้อยครั้งนี่มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะ
เหนื่อย อันนี้ส่วนตัวผมมีทั้ง D5 ทั้ง EK นะผมว่า EK9 มันรถมันขับง่ายกว่า D5 นะแล้ววาง K เข้าไปอีกโอ้โหมันแบบว่า
อาจจะใช่ครับอาจจะนะเพราะผมอาจจะไม่เคยมี DC5 แต่ว่าก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน
ผมว่าเนี่ยถ้าเทียบรถใช้งานทุกวันเนี่ยผมว่ามันขับง่ายแล้วมันเบา
ใช่ครับ ก็เกียร์ก้ามันก็จะมีจริงๆรถทั้งสองรุ่นมันก็จะมีเสน่ห์ทั้งคู่อะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อ
ท้ายสั้นขับสนุก
อันนี้อาจจะได้ที่ผมชอบจริงๆคือจอดง่าย
ใช่แล้วก็ถ้าส่วนของความเร็วปลายผมว่า
<laughs> มัน
D5 นิ่งกว่า
อาจจะเป็นแบบนั้นใช่
แต่ต้นนี่คือกินนะไอ้คัน
อ่า ก็คือก็ต้องมาดูองค์ประกอบโดยเรื่องของแต่ละคันด้วยว่างั้นมัน
ใช่นะแต่โดย feeling ก็อย่างเงี้ย
โดย feeling ใช่ประมาณนี้
หนึ่งสองสามเนี่ยเออโอ้โหแม่งไปนะ ยิ่งวางเคนี่สนุก
จริงก็ อย่างของผมก็จูนเป็นแบบแล้วถ้าขับเดิมๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเข้า loop closed loop ครับ
เออลืมใช้ นี่ใช้ E อะไรพี่หรือว่า
E20 นะฮะ
E 10
เคยใช้85แล้วล่ะเพียงแต่ว่า
มาขึ้นนิดนึง
เพียงแต่ว่า E85 เนี่ย สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า เวลาผมขับไปตามต่างจังหวัดลึกๆผมแม่งหาปั๊มไม่ได้
หายาก ใช่ ผมว่าตอนแรกผมก็
<laughs>
E85 ต้องดูนะอีปั๊มนี้ใช่
แล้วมันมีปัญหาไงบางครั้งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วน้ำมันจะหมดแล้วเอ๊ะยังไงดี
เออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ใช้จริงก็เนี่ยคือซิ่งด้วยใช้จริงด้วย
อ่า
จบด้วย
ใช่อย่าง E20 นี่ก็เนี่ย
แล้วก็ ของแรด้วยนะ
ก็จะก็เรียก
ไอ้พวกนี้ปกติผมเห็นแขวนทุกบ้านนะ
<laughs>
ผมไปบ้านใครโอ้ใช้ ราคาขึ้น
มันก็ขึ้นแหละแต่ว่า ผมมองว่าถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะมันแหมซื้อมาแล้วมาเก็บอย่างเดียว
นะ
มันก็เสียดายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เล่าไปแต่ก่อน10 ปีที่แล้วแจ๊ส EDM จำได้เลยมีคนเอาว่าพวงอะไรมิกกี้เมาส์ เป็นไงล่ะตอนนี้ หายากที่หาย
หายากแพงด้วย
ก่อนไม่มีใครเอาเลย
ใช่เมื่อก่อน ราคาก็พวงมาลัย
ล
โมโม่ธรรมดาเนี่ยแหละ
งขายเนี่ยแบบเงียบกิ๊บ
ต้องคนใจรักจริงๆเอาจริงๆผมเห็นครั้งแรกผมก็ไม่ได้แบบ
ไม่รู้นะ
ว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็มันออกแบบมาล้ำก่อน
ผมว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะ
นะเลยมาฮิตตอนนี้
<laughs> เป็นไปได้เหมือนกัน
เดี๋ยว part นี้อาจจะล้ำอีกแล้วก็อีกสักหน่อย
ก็ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเคนี่สนุกมากครับโอ้โหวันนี้
<laughs> ครับผม
คิดว่าไม่มีอะไรนะวันนี้คิดว่ามาแบบว่าเดินชิวๆกินกาแฟ สุดท้ายอยู่ยันเที่ยง โอเคแล้วเดี๋ยวก็ไปจอดรถแล้วเราก็ขอบคุณพี่มากครับวันนี้กับ Mugen
ครับขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ
มีนอกใจจะไป Spoon ไหม
อืมจริงๆแล้วคงไม่อะเพราะว่า
เพราะของมาเต็มลำแล้วนะ
เออคือไปเริ่มทาง Spoon ก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะก็หมดเยอะแหละเราก็ไม่ไหวหรอก <laughs> หาตังค์ไม่ได้
โอ้ นี่ครับโอ้ให้ดู
ครับ
อันนี้ของ Mugen ด้วยอ่ะ
ครับผม
โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไป
Fast still checking for me. All the real smokers roll. They ain't passing nothing but smoke.
อ่ะนี่เลยคันนี้แต่งสไตล์อะไรพี่
ก็ผมสาย JS อยู่แล้ว
นี่ JS
ผมก็ JS ทั้งคันอ่ะ
วัยรุ่น แต่ไม่บอกเจ้าของ JS ได้ไหมทำไมราคาไม่ค่อยขึ้นเลยสู้ Mugen ไม่ได้เลย
อันนี้ไปคุยกับเขาเองดีกว่า
ผมชอบนะแต่เวลาขายนี่ราคาเหมือนแบบว่าคนอื่น Mugen Spoon ขึ้นเอาขึ้นเอา JS นี่แบบว่า
จะให้พูดยังไงล่ะเนี่ย
เจ้าของแบบว่าทำมีฮิตมี story หน่อยจะได้เล่าคนอื่นได้
มันมาจากที่ว่าผม คันเก่าผมก็เริ่มจาก JS
JS นะ
แล้วมันเหมือน signature ผมมันคือ JS ไปแล้วอ่ะ
ใช่นะ JS มันซิ่งซิ่ง
ผมจะไป Spoon จะไป Mugen มันก็ไม่ใช่แล้วผม
อ๋อ
feeling ผมมันคือ JS อ่ะ
นี่ให้ดูของตรงรุ่นนะพี่อันนี้คือหางเดิม
ตรงสิตรง
มันจะเป็นขาอย่างนี้นะ
ตรงครับ
วิ่งใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมพี่แต่คือต่างกันขาป่ะหรือไงพี่
วิงใช้กันไม่ได้นะมันจะมีเรื่องความกว้างของวิงอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่า
ไม่ได้เลยใช่ไหม คือตรงรุ่นไหนรุ่นนั้นเลยนะ
ฮะฮะ ถ้าเห็นของอย่างพี่ใหญ่ตัว EG อ่ะที่เป็น JS อ่ะเขาจะมีขาข้างหลัง
มียึดอีก
มีขามาค้ำอะไรข้างหลังอีก
นี่ JS คันนี้ทำอะไรไปเยอะพี่นี่ล้อนี่คือล้อใครอยากฉีกนะล้อตัวซิกล้ออะไรพี่
แก๊ปสปอร์ต
แก๊ปสปอร์ตใช่ไหมมันมีแก๊ปซิกเกอร์อะไรคล้ายๆแนวเนี้ยเยอะเลย
อืม
นี่แก๊ปสปอร์ต
แนะนำว่าถ้าหาแบบราคาไม่สูงแล้วทรงมันได้มากๆเลยผมก็มองว่าอันเนี้ย ไม่ถ้าไม่ได้ไปเลอะไรเงี้ยนะไปพวกเลโวก
แต่ฮะ เบาไหม
เป็น เบาครับ
สเปคเท่าไหร่พี่
แต่ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้นะ
น้ำหนักพี่แล้วกัน
7นะ 90กว่าแล้ว <laughs> อย่าอ้วนใช่ไหม
โอเค <laughs> พี่ก็เล่นกับผมด้วยนะ <laughs> สเปคอะไรพี่อ่ะลืมสเปค
7 7
7
7 7 30มั้งนะโดยประมาณ
อ่ะสี่วงเลยปะ
ครับครับครับ
แต่เหมือนอ๋อหลังมีออฟนะ
น่าจะนะ
มันด้านหลังเพราะหน้าดูเนี่ยด้านหลังมีออฟ
ผมจำสเปคที่แน่นอนไม่ได้แต่โดยประมาณน่าจะ7นะแน่นอนแต่30หรือ22อะไรยังไม่ชัวร์
อายุ
อายุ40
<laughs> โอเคไม่เลยแหละ
อย่าถามดิ
อ่ะนี่ฝาโปรง JS
ครับ
ลิ้นทำไมมันเตี้ยจัง
ลิ้นเนี่ย ด้วยความว่า จะเปลี่ยนละ
นี่ลิ้นอะไรพี่
ผมจำยี่ห้อมันไม่ได้
แต่มันเตี้ยดีนะดู fitment ดูเลย
ผมจำยี่ห้อเขาไม่ได้ครับผม แต่ว่าจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่า
เตี้ย ทำไมพี่ขับยาก
มันไม่เข้ากับทรงรถ
ไม่เข้าเหรอพี่ผมดู
คือผมจะไปใส่ first molding แล้วจะกลับไปใส่
มันก็ยืดอย่างเงี้ย
มันจะเป็นทรงแบบซิ่งกว่านี้อ่ะ
ซึ่งว่านี่เหรอ
ให้มันจะเข้ากับฝากับวิงหน่อย
โอ้โหนี่ก็เข้าแล้วนะผมดู
มันอ้วนๆไปไงแล้วกับพอมามองไปที่ฝามันดูมันไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
หุย ห้องเครื่อง
ได้ครับ
เครื่องอะไรบีพี่มา
เครื่อง B 16ยี่
เปิดเลย 16 ยี่ ต้องสีนี้นะ JS อ่ะสีออกเรียกสีอะไรไม่รู้
นั่นแหละฟ้าฟ้าอะไรสักอย่าง
ฟ้าตุ่นตุ่น นี่ B16 ยี่ เห็นลงขายแล้วพี่คันเนี้ย
ใช่ใช่แต่ไม่ขายละ
ขายบ้างไม่ขายบ้างผมเห็นพี่เดี๋ยวขายเดี๋ยวไม่ขาย
ก็ขายตอนก่อนหน้านี้ขายแต่พอมาทำตอนนี้แล้วก็คือไม่ขายแล้วแล้วนี่โปรเจกต์ใหม่คือเดี๋ยวจะไปลง
โอ้ห้องเครื่องโล่เลย
16B ให้มันตรงรุ่นเลย
อ๋อ
อ่า
เอาตรงรุ่นเลย
ครับ
ห้องเครื่องโล่งเลยยุคนั้นเลย ตอนนี้กลับตาลปัตร
จ้ะ
ตอนนี้เดิม
อะไรนะ
<laughs> ตอนนี้ของเดิมแต่งเดิมกันเต็มเลย
โคตรแพงนะ
แต่ก่อนต้องใครมีห้องเครื่องเดิมนี่หยีนะต้องห้องเครื่องโล่งตามเมืองนอก
อืม อืม
เดี๋ยวนี้กลับมาเดิมแต่อย่างนี้ก็สวยนะ แต่เมืองนอกก็เล่นอยู่
ผมว่ามันดูสะอาดตาดีอ่ะ
สะอาดตา
อืม
ตามยุคอะเนอะพอเดิมแล้วก็ไปแต่งแต่งก็กลับมาเดิม
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยจะกลับมาก็ได้พี่
ไม่ตามแล้วฮะ
ไม่ตาม <laughs> ตามไม่ไหว
ไม่ตามแล้วคงอยู่อย่างนี้นิ่งๆแล้ว
นี่ก็ JS นี่ก็เพจ JS
ฝาวาล์ว JS
ฝา JS อ๋อนี่ของ JS เลย
JS
ไม่ค่อยเจอนะผมเจอแต่เครื่อง K
ท่อเทอร์
สนุกไหมพี่
ขามเคิมอะไรนะ
สนุกไหมเครื่องสเต็ปนี้
ก็
ดึงนะ
เพิ่งจูนมาล่าสุด สองยี่
บูสองยี่ก็มันแล้วนะ
ก็แล้ว ประเด็นคือบางซุปแกจูนมากราฟสวยมากคือ smooth เลย
อ๋อ smooth เลยขึ้นนะ
ขับนิ่งๆเลยไม่มีกระชาก ไปแบบต่อรอบดีเลยฮะโอเคเลย รู้สึกพอใจมากตอนนี้
ขายซิ่ง คือคันนี้แบบว่าไม่สนใจ Mugen โปรดติดตามเกียร์ต่อไปเปิดได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
นี่ขับมีหมวกเหรอพี่
รถน้องฝากวาง
โอ้พี่ก็บอกสิขับใส่หมวกตลอดปลอดภัย อันนี้ Kevlar มาเลยพี่
อันนี้ของชาร์สตรีทครับ
cover อ๋อ
ตัว cover ของชาร์สตรีท
มันกึกกักกึกกักป่ะหรือติดแนบเลยฮะ
ไม่เลยครับไม่เลยแนบครับ
อ๋อพวง personal ใช้ไปนานก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ก็จะเป็นสภาพนี้
ของ <laughs> ตอนแรกสวยนะ ใช้ไปนานก็สภาพนี้อ๋อ Defi ตัวใหม่ปะ
ก็ตัวดินเกตต้อง
ตัวล่าสุดปะ
ซื้อมา4-5 ปีแล้ว
นานแล้วอ๋อตัว
ตั้งแต่ได้รถนะฮะเราก็ซื้อเลย
คันเกียร์เคจูนนี่สเต็ปรถซิ่งภายในครบอยู่นะไม่โล่ง
ครับ
นี่มีหางอีกด้วยนะ
หางเดิมหางเดิมพอเพิ่งเปลี่ยน
อ๋อ
wing มาเป็น
อ๋อ
JS
โดยรวมเป็นไงพี่ขับ EK
ก็มีทั้งสุขและทุกข์
สุขไงเอาเผื่อคนอยากรู้สุขยังไงพี่
สุขก็ คือผมชอบรถ 90 เพราะฉะนั้นก็
อ๋อ ตรงยุค
มีความสุขกับการได้ใช้เขา แต่ทุกข์ก็ตรง
ตรงไงพี่
สรรพสามิต
อ๋อนี่จบเรียบร้อยดิแหมขับอย่างนี้แหม
จบแล้วจบแล้วแต่ไอตอนก่อนหน้านี้ไงกูทุกข์ชิบหายเลย
มันก็ปวดหัวมันคนละยุคอะนะใครมีก็มันต้องเพิ่มตังอะไรมันจะจบยังไงวะ
เออเออ อ่าครับผม
แต่ตอนนี้ซื้อใครซื้อรถพวกนี้คือโอนได้ก็จบแล้ว
อืม
มันไม่เหมือนยุคแรกๆที่ช่วงรอยต่อต้องไปทำโบวะ
ครับ
นี่คือจบแล้ว
ครับ
ใครอยากซื้อก็โอนขนส่ง เผื่อคนดูอยู่ยังขายเอา
ใช่ครับ ไม่ขายแล้วครับ
ไม่แน่
ไม่แน่ไม่มีไม่แน่ครับไม่แน่นอนไม่ขายแล้วครับ
ราคาได้ อ่ะจำไว้นะเดี๋ยวใครเห็นขายนี่รีบไปลบกระทู้เลยนะ
ครับ จ้ะใครใครเห็นขายลบกระทู้ได้เลยมั่นใจครับเก็บแล้วครับ
เกี่ยวแล้ว
ครับผม
ขายไปก็ซื้อไม่ได้มั้ง
ใช่ครับ จะเก็บไว้ให้ลูกขับแล้ว
โอ้โหลูกซิ่งเลย
ลูกเพิ่ง10ขวบเอง
ลูกไม่อยากได้เทสลาพี่รถไฟฟ้า <laughs> พ่อขาย
เฮ้ยเผื่อเขาจะโอ s คูล
<laughs> ปลูกฝังลูกไว้โอ้โหสนุกมากวันนี้ไม่รู้จักพี่เขาเลยแต่เล่นเกี่ยวพี่เขาเหมือนแบบว่ารู้จักกันเลย
อืม ครับผม
<laughs> โอเค วิยังไม่ถามชื่อเลย <laughs> ได้คนอื่นเขาถามชื่อก่อนแล้วค่อยดูรถอันนี้
ผมชื่อนี้ครับผม ไม่เป็นไรเราแหวกแนว
เรา <laughs> คุยกันเสร็จแล้วพี่ชื่ออะไรครับอ๋อชื่อนี้ครับ
ชื่อนี้ครับผมชื่อนี้
อยู่ในกลุ่ม JS
ใช่ครับผม
บอกฝากกลุ่มหน่อยมันเงียบเงียบกิ๊บ
เออ
จนมาอยู่กับกลุ่มมูเก้นแล้วเนี่ย
เออ ไม่ผมไปทุกกลุ่มครับผมเสลอทุกกลุ่ม เออ ก็
ฝากถึ
ก็จริงๆก็ยังแน่นแฟ้นกันอยู่เหมือนเดิมแหละ
งเจ้าของ JS หน่อยออกมาทำกิจกรรมหน่อย
ก็ พี่ออฟก็ ออกมาสนุกกับน้องๆบ้างก็ได้พี่อะไรเงี้ย
<laughs> นะ
เออ
โอเค กวนพี่ออฟนะพี่ออฟมาบ้างก็ได้นะ อยู่แถวนี้เองนะเนี่ยไม่ออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณพี่มากครับเดี๋ยวขอเก็บรูปหน่อย
ได้ครับผม
ขอบคุณครับวันนี้ก็ลากันด้วยคันนี้งาน
ครับ
Mugen แต่เป็นรถ JS โอเคบ๊ายบาย
Music.